ปรแกรมนรกลิเวอร์พูลสิบสองนัดจะชนะได้กี่เกมอ่า ที่จะมาช่วยลิเวอร์พูลนะครับในการช่วยดูให้นะครับว่าโปรแกรมไอ้สิบสองนรกแตกเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยเฮ้ยมันจะชนะได้กี่เกมวะมันจะเก็บแต้มได้กี่แต้ม อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยดูให้แล้วกันนะครับไหนๆเราก็เป็นพี่ชายน้องรักหรือเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแลอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยดูให้นะครับว่าเฮ้ยมึงจะรอดกี่เกมมึงจะชนะกี่เกมมึงจะไหวเกมไหนมึงจะไม่ไหวเกมไหน โนหนึ่งกูเนอร์บอกวันแล้วอยากเจอลิเวอร์พูลอ่ะ เอ้าเด็กลิเวอร์พูลนี่เด็กปื้ออยากเจอแล้วเองไหวเปล่าเองกล้าเปล่าเองกล้าเปล่าเนี่ยเขาอยากเจอเองแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่วิเคราะห์ให้เลยสิบสองเกมเลยนะครับว่าเองเนี่ยจะไหวเปล่านี่พี่วิเคราะห์ให้เลยนี่พี่เป็นเด็กผีนะพี่วิเคราะห์ให้ก่อนพวกลิเวอร์พูลอีกนะพี่วิเคราะห์ให้เองก่อนเลยเป็นกรณีพิเศษอ่ะเกมแรกนะครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านครับรับการมาเยือนเชลซีครับซึ่งมีเหตุการณ์แล้วนะว่าเล่นในบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแข็งอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเจ้าป่าเนี่ยเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาบุกไปเองตบเองเนี่ยคาบงคาบ้านได้นะเว้ย แล้วทำไมสิงห์บลูจะทำไม่ได้แล้วทำไมเชลซีเขาจะทำไม่ได้ในการที่จะบุกไปตบเองคาบ้านคาเราอะทำไมเขาจะทำไม่ได้เข้าใจไหมครับแต่เชลซีเนี่ยก็เป็นทีมที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเข้าใจไหมฮะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าเป็นทีมที่สามารถที่จะแพ้ใครก็ได้สามารถที่จะเสมอใครก็ได้และก็สามารถที่จะชนะใครก็ได้ครับมันยังไม่มีความนิ่งเข้าใจปะมันเหมือนการที่มันสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดได้ตลอดเวลาฉะนั้นเกมนี้มันเป็นไปได้เหมือนหมดนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะชนะเชลซีก็ได้หรือเชลซีอาจจะชนะลิเวอร์พูลเลยก็ได้หรืออาจจะเสมอใต้พี่คาดการณ์นะครับพี่รู้สึกว่าเกมเนี้ยอาจจะออกเสมออ่ะอาจจะออกเสมออ่ะเกมเจอเชลซีพี่คิดว่าเสมออย่างน้อยลิเวอร์พูลไม่แพ้อ่ะอย่างน้อยเสมออย่างน้อยเสมอแบ่งแต้มกันไปอ่าส่วนเกมที่สองนะฮะเกมที่สองไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกอ่ะอันนี้ต้องออกไปเยือนครับในเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้ดีอยู่แล้วครับแล้วนักเตะเขาดีๆทั้งนั้นส่วนใหญ่นักเตะผู้เล่นของเขาหรือคุณภาพเพราะเขา scout มาเป็นทีมที่ปั้นนักเตะขายส่วนใหญ่จะมีนักเตะคุณภาพดีอยู่ในทีมฉะนั้นเนี่ยไลป์ซิกเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือเป็นบอลทีมของเยอรมันเนี่ยเขาจะเก่งเรื่อง counter press อยู่แล้วฉะนั้นบอลมันจะใกล้ๆคล้ายๆลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่เขาเล่นในบ้านเนี่ยครับฉะนั้นเกมนี้พี่คิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้อย่างน้อยเนี่ยคือไปเสมอเขาได้แต่พี่เชื่อว่านะครับเกมเนี้ยจะโดนไลป์ซิกเนี่ยตกคานอกบ้านครับพี่ว่าเกมนี้เองน่าจะโดนนะครับเองน่าจะโดนครับเกมนี้แต่อาจจะไม่ได้ขาดเขินเราอาจจะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรเงี้ยเองอาจจะโดนเกมนี้เองไม่รอดนะครับผมนะเกมที่สองเจอไลป์ซิกเองไม่รอดครับอ่ะเกมที่สามนะฮะเจอกับอาร์เซนอลอ่ะเมื่อกี้โนหนึ่งกูเนอร์เนี่ยวอนอยากเจอเองเพราะอะไรเพราะเขาหมั่นเคี้ยวแล้วตอนนี้เข้าใจป่ะเขาหมั่นเคี้ยวแล้วก็โอเคครับเป็นทีมที่หัวตารางเหมือนกันในตอนนี้อาร์เซนอลเขาเล่นในบ้านครับฉะนั้นไม่ต้องถามพี่นะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะชนะลิเวอร์พูลหรือเปล่าไม่ต้องถามพี่เลยแล้วบวกกับเกมที่แล้วนะครับที่พี่คาดการณ์ว่าถ้าเองแพ้ไลป์ซิกมาปุ๊บเนี่ยกำลังใจเองเสียละเสียเนี่ยแล้วเองต้องมาเจออาร์เซนอลเนี่ยเกมหนักเนี่ยเองเครียดอีกพอเครียดปุ๊บลงสนามปุ๊บมันก็มีแต่ความเครียดนะการทำผลงานอะไรมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วละมันอาจจะต่ำมาตรฐานนิดนึงแล้วบวกกับอาร์เซนอลเนี่ยที่เขากำลัง wanted เนี่ยเขาต้องการแต้มเขาหิวแต้มเขาอยากเอาแต้มจากเองเนี่ยเพราะเขาจะไปลุ้นแชมป์กับซิตี้เนี่ยนะ เขาตบเองอยู่แล้วครับตบแน่ๆฮะตบอยู่แล้วอันเนี้ยเองสารภาพมอบไว้ได้เลยเตรียมตัวไว้เลยเองโดนปืนแน่นอนครับพี่คาดการณ์เองโดนแน่นอนครับเพราะปืนเขาเล่นในบ้านครับเองโดนแน่ๆสามแต้มเนี่ยไปวางกองไว้ให้เขาได้เลยครับที่บ้านที่เอมิเรตสเตเดียมอ่ะเองไปวางกองไว้ให้เขาได้เลยโดนแน่นอนโดนแน่ๆฮะนั้นเกมนี้เองจะคานอกบ้านครับเกมที่สามอ่ะเกมที่สี่อ่ะจบอาร์เซนอลไปปุ๊บเองไปเจอกับไบรตันอันนี้เป็นถ้วยคาราบาวเอ้ยเองเป็นแชมป์เก่านะเว้ยนี่แชมป์เก่านี่หว่าถ้วยนาเอฟนะครับผมฉะนั้นไปเยือนไบรตันเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนโอเคไบรตันเล่นในบ้านและไบรตันเล่นดีด้วยนะอ่าอย่างฟอร์มล่าสุดเนี่ยกดชนะสเปอร์ด้วยประมาทไม่ได้นะชนะพี่ด้วยเนี่ยในศึกสัตว์ปีกฉะนั้นเกมนี้ไม่ง่ายนะแต่พี่เชื่อว่าอย่างน้อยลิเวอร์พูลอาจจะไม่แพ้พี่เชื่อว่าไม่แพ้ว่ะแต่ก็ไม่ชนะนะพี่คิดว่าเกมนี้เต็มที่คือเสมอ เสมออีกแล้วก็ไปเยือนเขาเสมออาจจะต้อง rematch เองอาจจะต้องไปเล่นในบ้านครับซึ่งอาจจะต้องไปดูโปรแกรมอีกทีว่าเตะวันไหนแต่แมตช์เนี้ยอาจจะต้องเสมอก่อนนะเพราะไปเยือนไบรตันแต่อาจจะเสมอมีสกอร์อาจจะ สองสอง สามสาม อะไรเงี้ยก็ว่าไปก็เป็นได้ครับอาจจะเสมอเกมนี้อ่ะแล้วพอเกมเย้าอ่ะเกมเย้าต่อไปเลยครับเจอไบรตันทีมเดิมเลยครับแต่อันนี้เป็นถ้วยฟรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนครับเพิ่งเจอกับไบรตันมาแล้วถ้าเกิดมันเป็นตามสกอร์ที่พี่พูดเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายว่าใจแม่งก็เสียครับมึงใจเสียมา สามสี่ นัดก่อนหน้านั้นไม่พอเนี่ยมึงเสมอไบรตันแล้วมาเล่นในรังตัวเองเนี่ยอาจจะมีความได้เปรียบนิดนึงเล่นในรังตัวเองแต่มันมีความกดดันที่มันสะสมมาเนี่ยสุดท้ายเกมนี้พี่เชื่อว่านะมันก็จะออกเสมออีกเกมนี้เองอาจจะรอดนะแต่ก็คือเสมออ่ะจบจากเกมนี้ไปนะฮะไบรตันไปเกมเลเวอร์คูเซ่นครับอ่าไปแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เล่นในบ้านเจอเลเวอร์เจอเลเวอร์ครับซึ่งเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแน่นอนเป็นทีมไร้พ่ายปีที่แล้วนะเว้ยแม่งแข็งปักและซาบิโอลอนโซเนี่ยทำทีมเลเวอร์เนี่ยโคตรแข็งและทีมแข็งๆเนี่ยมาเยือนเนี่ยเจอไบรตันเนี่ยก่อนหน้านี้และถ้ามึงชนะไบรตันไม่ได้เนี่ยในบ้านมึงเจอเลเวอร์นี่มึงเหวอแล้วนะมึงเหวอแล้วมึงนั่งเอ๋อเลยชิบหายไบรตันยังกดไม่ได้แล้วเจอเลเวอร์มาด้วยเหรอวะเนี่ยเอ้ยไหวไหมวะพี่ฟันธงให้นะว่าเกมเนี้ยเองจะคาเราคาเราแน่นอนไม่น่ารอดครับโดนแน่นอนครับคาเราคาราบ้านแน่ๆครับเกมนี้โดนแน่ๆครับอ่ะเกมนี้เองโดนพอเองโดนเกมนี้เสร็จปุ๊บอ่ะนี่คือคือครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางของสิบสองโปรแกรมหนักแล้วนะนี่คือครึ่งทางแค่ครึ่งทางเองนะมึงจะแบบโอ้มึงจะหัวร้อนกันแบบหนักๆมากอ่ะเนี่ยแค่ครึ่งทางยังไม่จบมึงยังมีอีกครึ่งอ่ะพอจบเลเวอร์เสร็จปุ๊บแน่นอนครับไปเล่นเกมเย้าเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมที่ที่เวงเชียร์ล่าสุดเนี่ยที่เจอแมนยูซึ่งวิลล่าเนี่ยเคยตบบาเยิร์นมาแล้วนะเว้ยโอเคอาจจะตบแมนยูไม่ได้เพราะแมนยูเปลี่ยนวิธีการเล่นด้วยการที่โอเคอาจจะแพ็กแน่นรอสวนนะหนามยอกหนามบ่งอะไรก็ว่าไปซึ่งเก็บผลได้แต่มึงเจอวิลล่าเนี่ยมึงเล่นในบ้านมึงไปอุดไม่ได้ไงสมมุติถ้าเกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับมันอาจจะเข้าทางลิเวอร์พูลก็ได้นะแต่เพอเอิญมึงเป็นเกมเหย้าไงแล้วถ้าเกิดมึงแพ้เลเวอร์มาเนี่ยคาบ้านเนี่ยมันต้องบีบให้มึงเล่นตั้งรับรอสวนไม่ได้มึงต้องบุกใส่เท่านั้นด้วยความศักดิ์ศรีที่มึงเล่นในบ้านบวกกับถ้าฟอร์มมึงไม่ดีกับเลเวอร์มามึงต้องยิ่งต้องบุกใส่วิลล่าและถ้ามึงบุกใส่วิลล่าเกิดอะไรขึ้นเข้า ทางวิลล่าเต็มๆไงครับเพราะวิลล่ามันชอบให้ทีมบุกใส่มันรับรอสวนอยู่แล้วมึงเตรียมเจอวัตกินเลยฮะเข้าใจไหมครับฉะนั้นเกมนี้มีโอกาสที่จะคาบ้านติดต่อไปอีกต่อจากเกมเลเวอร์ไปเลยและใจแม่งเสียมาหลายเกมด้วยไปกันใหญ่เลยฮะตอนนี้ออกทะเลเลยตอนนี้มีจอห์นดูรันอีกถูกป่ะเออมีจอห์นดูรันมีอ่าไลออนเบลลี่ตัวเร็วๆจี๊ดๆงั้นเลยโดนอีกโดนวิลล่าคาเล้าอีกกูว่าโดนอีกฮะคาราบ้านอีกอ่ะเกมต่อมาฮะอ่ะเกมนี้โดนเกมต่อมาเจอใครครับตอนนี้เกมที่แปดละเกมต่อมาเจอนักบุญเซาท์แฮมป์ตันอ่ะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันอ่ะตอนนี้เจอเกมเบาหน่อยแม่งเจอแต่แข็งแข็งมาเยอะแล้วขอเบาบ้างวะอ่ะเกมนี้ได้พักหายใจ ได้พักหายใจครับเจอเซาท์แฮมป์ตันเจอนักบุญครับซึ่งอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างพี่ทำนายหรือเปล่าพี่อาจจะทำนายผิดก็ได้พี่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปเยือนก็จริงแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะคืนฟอร์มแล้วก็เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้เกมนี้ลิเวอร์พูลจะชนะได้แต่พี่อาจจะผิดก็ได้นะเพราะอย่าลืมว่าเซาท์แฮมป์ตันมันหนีตายนะเว้ย <laughs> มันเล่นในบ้านแล้วมันหนีตายเออซึ่งพี่ไม่รู้ไงอันเนี้ยพี่อาจจะทำนายผิดก็ได้ถ้าจะพี่จะทำนายไหนผิดนะอาจจะเป็นเกมนักบุญเนี่ยที่พี่อาจจะทำนายผิดเพราะพี่คิดว่าลิเวอร์พูลมันคงไม่แย่ถึงขนาดที่บุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันหรอกว่าพี่คิดว่าเกมเนี้ยลิเวอร์พูลจะชนะนักบุญได้ครับอืมพี่คิดว่านะแต่มันอาจไม่รู้ว่าเป็นอย่างพี่คิดเปล่านะแต่มันอาจจะชนะได้ครับเกมนี้อ่ะโอเคเกมนี้ชนะได้เกมต่อไปอุตส่าห์เจอเบาแล้วแม่งดูดิกูเจอแล้วมาดริดอีกแม่งเอ้ยแชมเปี้ยนลีกโอ้โห เจอทีมแพ้ทางเจอทีไรก็แพ้ตลอดขนาดชุดเก่งเนี่ยชุดเทพเนี่ยของเจนคอปเนี่ยที่มีพวกมาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนเนี่ยชุดแบบเต็มๆเนี่ยชุดเต็มถังเนี่ยยังโดนตบไม่รู้กี่รอบแล้วชุดนี้ไปเจอมาดริดจะไหวเหรอวะโอ้โห แล้วโอเคลิเวอร์พูลอาจจะได้ปงได้เปรียบตรงที่โอเคเล่นในบ้านแต่ถ้าเกมเรเวอร์กับวิลล่ามึงไปคาราบ้านสองเกมนั้นมาก่อนเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในบ้านมึงไม่ได้ขังแล้วนะเข้าใจไหมฮะมึงไม่ได้ขังแล้วหมายความว่าใครก็มาชนะมึงได้ทุกทีมแล้วยิ่งเป็นเลอามาดริดเนี่ยแน่นอนครับพี่ฟันธงเลยแล้วกันมึงคาราบ้านอีกแล้วครับไม่น่าจะรอดครับโหดูแนวรุกเดวินิซิโอสเอ็มปัปเป้โรดิโอไอเอ็นเด็กเด็กนรกเอกจูดอีกเงาอะไรไปไหวนะครับผมโดนอีกนะครับผมโดนอีกฮะโดนอีกอ่ะพอโดนเสร็จปุ๊บอ่ะนัดนี้ไม่รอดหนีเสือปะจระเข้ยังไม่จบนะเจอมาดริดเสร็จเจอซิตี้ต่อโอ้โห เยโด พี่อะจงจานเลยตอนนั้นอะพี่บอกนะถ้าถึงช่วงนั้นแล้วอะพี่ไม่ล้อแล้วอะพี่ต้องมาให้กำลังใจน้องชายแล้วตอนนั้นอะจริงๆพี่ไม่ล้อเลยพี่สัญญาเลยครับพี่จะมาให้กำลังใจพวกเองเลยอะเห็นใจแล้วอะมาเล่นพรีเมียร์ลีกครับเล่นในบ้านก็จริงครับแต่เจอซิตี้ไงนะและก็เหมือนเดิมครับถ้ามึงไปคาราบ้านกับเลเวอร์วิลล่าเนี่ยและกับมาดริดมาก่อนแล้วอะในบ้านมึงไม่ได้ขังเลยมึงเจอซิตี้เนี่ยมึงจะเอาอะไรไปรอด และซิตี้เขาต้องการแชมป์เขาวอนน่ะแล้วถ้าเกิดมึงไปแพ้อาร์เซนอลด้วยเหมือนกันน่ะมึงไปแพ้อาร์เซนอลก่อนนะเนี่ยหมายว่าเขาได้แต้มจากมึงไปไปสามคะแนนเนี่ยซิตี้เขาก็จะอยากจะได้จากแต้มจากมึงเหมือนกันสามคะแนนเนี่ยเพราะเขารู้อะไรเขารู้มึงพร้อมแจกอยู่แล้วอ่ะเขามาเอาแน่นอนเอามาเอาแน่ๆฮะ ฉะนั้นนัดเนี้ยเองโดนแน่นอนครับคาราบ้านอีกเออโดนอีกฮะเกมเนี้ยโดนยังไงก็โดนไม่รอดอ่ะเกมต่อไปกูไม่เจอเบาๆจริงเหรอวะเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้โหไม่จบอีกอ่ะเจอเรือตบเสร็จต้องไปเยือนนิวคาสเซิลอีกโอ้โห แล้วนิวคาสเซิลอย่างที่เรารู้กันนะว่ามันเป็นทีมที่แข็งมากนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากเป็นทีมที่รับเหนียวแน่นและเกมสวนเนี่ยทะลุทะลวงรู้เรื่องด้วยเข้าใจป่ะโอ้โหคือถ้าในบ้านเนี่ยพี่อาจจะแอบคิดให้นะว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลมันอาจจะคืนฟอร์มเรียกศรัทธาจากเกมนี้แหละที่จะเอาชนะนิวคาสเซิลแต่มึงไปเยือนเขาไงว่าไม่น่ารอดโดนอีกยังไงก็โดนอันนี้น่าจะคาลานอกบ้านครับบุกไปโดนนิวคาสเซิลอีกครับแต่อาจจะไม่ขาดอาจจะเฉือนเฉือนนะพี่ว่าน่าจะโดนเฉือนเฉือนแต่โดนไหมโดนเออยังไงก็โดนนะครับอ่ะโดนนิวเสร็จปุ๊บเกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายนะเจอเอเวอร์ตันโอ้โห เหมือนจะง่ายนะแต่เอเวอร์ตันน่ะมาดูคะแนนมันดิมันหนีตกชั้นและด้วยความที่มันเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์มันไม่ยอมมึงอยู่แล้วและเล่นในบ้านมันด้วยเข้าใจไหมครับมันดูเหมือนจะเบาแต่มันไม่เบาเพราะมันหนีตกชั้นแล้วมันเล่นในบ้านมันแล้วมันเป็นเกมศักดิ์ศรีศึกสายเลือดร่วมเมืองมันไม่ยอมมึงแน่นอนเข้าใจไหมครับแต่เกมนี้พี่เชื่อว่านะพี่เชื่อนะเกมนี้เองจะไม่แพ้แล้วกันพี่เชื่อว่าเกมนี้เองจะไม่แพ้ท้ายแล้วเกมเนี้ยเองไม่แพ้จริงแต่เองก็อาจจะไม่ชนะไงพี่ว่าน่าจะเสมอครับเสมอแบบมีสกอร์อาจจะ หนึ่งหนึ่ง สองสอง อะไรเงี้ยฉะนั้นสิบสองเกมนะฮะที่พี่สรุปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเองมาดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่พี่คาดการณ์หรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลไม่มีชนะเลยนะมีครับแต่มันแค่น้อย <laughs> มันแค่น้อยมันมีครับแต่มันน้อยแต่ที่แน่ๆนะครับเด็กผีเนี่ยเตรียมตัวเลยนะสิบสองเกมเนี้ยเตรียมตัวเตรียมตัวอะไรครับจานดูปากนะดูปากเซฟอาโหนง เซฟอาโหนงเต็มตัวเอาใจไหมเด็กผีเซฟอาโหนงชาชาชาเต็มตัวกันทุกคน พี่บอกเลยเนี่ยนะไอ้สิบสองเกมเนี้ยมันจะคืนความสดชื่นความสนุกสนานเนี่ยให้กับเด็กผีทุกหมู่เหล่าทุกคน ก็ดูโปรแกรมดิโอ้โหแม่งเอ้ยสิบสองเกมนะเนี่ยมึงไม่นรกยังไงวะมันนรกทั้งนั้นน่ะดูสิเนี่ย แล้วจะไม่ save อาหนงได้ไงใส่แฮชแท็ก save อาหนงไว้ได้เลย save ไว้ได้เลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแน่นอนครับคือแม่งเอ้ยแม่งอาเนอร์แม่งสูบของจริงปะวะอาหนงแม่งของปลอมปะวะแม่งกูคิดถึงครอปว่าโอ้บอลไม่มีทรงเลยโอ้โหอยากเปลี่ยนโค้ชว่าแม่งเอ้ย ทองลอกทองปลอมแน่เลยว่ะแม่งไม่ใช่ของจริงไอ้เจ็ดนัดแรกเนี่ยแม่งภาพลวงตาทั้งนั้นน่ะแม่งหลอกกู เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะที่ทุกคนอาจจะหัวร้อนเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ก็เลยหัวร้อนตัวเองด้วยเพราะว่าลิเวอร์พูลแม่งจ่าฝูงเฮ้ยฟอร์มมันดีอ่ะแม่งจ่าฝูงแล้วดูทีมเราทำไมอยู่ที่สิบสี่วะอ่ะเป็นไปได้ที่คนจะหัวร้อนตรงนี้พี่ว่ามีส่วนเหมือนกันแต่เชื่อพี่เถอะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสิบสองนัดถัดไปจะช่วยชโลมใจเด็กผีได้ทุกคนครับ จะช่วยชะโลมใจเด็กผีได้ทุกคน เพราะ สิบสอง นัดหลังจากเนี้ยของลิเวอร์พูลเนี่ยมึงเจอแต่ของแข็งๆบ้างแล้ว มึงไม่ได้เจอเบาๆแล้ว มึงเจอของแข็งรัวๆเลยครับ และสิ่งเนี้ยจะทำให้เด็กผีเนี่ยสดชื่น บวกกับฟอร์มแมนยูที่มันจะดีขึ้นที่มันจะเจอโปรแกรมเบาด้วย เข้าใจไหมฮะ เดี๋ยวมันจะสลับดอกแล้ว ตอนเนี้ยเชื่อพี่เถอะเดี๋ยวหลังพักเบรกมาปุ๊บมันจะสลับดอก นี่เปิดหัวมานี่ก็เจอเชลซีเลยครับลิเวอร์พูลหนกหนานเลยนะมีมาดริดมีอาร์เซนอลมีแมนซิตี้รออยู่เพียบ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลครับ เขาแค่ยังไม่เจอโปรแกรมหนักครับ เขาเจอแต่โปรแกรมเบา โอเคอาจจะเจอทีมใหญ่อย่างเราอ่ะเขาเอาชนะไปได้ก็ถือว่าเขาโชคดีไปแล้วแมตช์หนึ่งไอ้ที่เหลือเนี่ยเขาเจอแต่โปรแกรมเบา เขาถึงได้เก็บแต้มได้ไงเข้าใจไหมฮะเขายังไม่เจอของจริงยังไม่เจอโปรแกรมหนัก นี่ของจริงมาแล้วเดี๋ยวดูกันครับทุกคน เดี๋ยวรู้นะฮะว่าอาโหน่งมาแววเนี่ยมันจะเจ๋งมันจะเฟี้ยวจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูฮะเนี่ยเกมวัดใจลิเวอร์พูลบ้างนะฮะปีที่แล้วลิเวอร์พูลก็อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเรื่องปกติต้นเนี่ยดูแรงดูดีเลยฮะนะเหมือนเคาะกะลาน่ะนะให้พวกพวกเด็กสาวกนกแดงเนี่ยเขาดีใจปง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 เฮ้ยลุ้นแชมป์จนถึงขั้นไปโม้จะเอาสี่แชมป์อ่ะแต่พอท้ายฤดูกาลปุ๊บเนี่ยเป๋เลยเป๋ห่าวเลยนะครับผมนะฮะสุดท้ายเป็นไงเหลือถ้วยนาแอดถ้วยเดียว ฟุตบอลมันต้องอยู่ยาวๆครับมันเป็นเกมยาวครับสุดท้ายมันต้องวัดผลจบฤดูกาลสุดท้ายกลายเป็นจบฤดูกาลปีที่แล้วเนี่ยเหมือนเราจะดูแย่นะกลายเป็นดูดีกว่าเขาเฉยเพราะอะไรเราถ้วยใบใหญ่กว่าเราแม่งถ้วย เอฟ เอ ส่วนเขาถ้วยนาแอดเข้าใจปะ เข้าใจป่ะเออฉะนั้นดูจบฤดูกาลครับทุกคนใจเย็นๆตัวอย่างมันมีเห็นอยู่สถิติมันมันฟ้องอยู่ครับปีที่แล้วมันก็เห็นอยู่ฮะว่าลิเวอร์พูลก็เริ่มมาดีเริ่มมาสวยแต่มันมันเน่าช่วงท้ายครับส่วนแมนยูเน่าช่วงแรกแต่มาสวยช่วงท้ายเห็นนะเออฉะนั้นใจเย็นๆแต่พี่เชื่อว่าปีนี้เราจะสวยกว่าปีที่แล้วอีก Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี เลือกรับส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช